ไม่กระจอกอย่างที่คิดเลยนะครับ สวัสดีครับผม Hero DoubleT ครับผม วันนี้จะพาไป Batting Center กันนะครับ Batting Center นะครับผมก็เหมือนเป็นเกมกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นการจำลองมาจากการเล่นเบสบอลนะครับ แต่ว่าไม่มีคนขว้างให้เรานะครับ แต่จะเป็นเครื่องจักรนะครับ เป็นคนขว้างให้เราแทนนะครับผม ซึ่งกีฬาชนิดนั้นนะครับที่ถูกจำลองมาอยู่ใน Batting Center นี้คือเบสบอลนะครับผมเบสบอลเป็นกีฬาที่ยอดฮิตมากๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แทบจะเรียกว่าเป็นกีฬาประจำชาติเลยก็ได้นะครับผมรองลงมาอาจจะเป็นพวกเจลีกเป็นพวกฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมที่คนทั่วไปมักจะเป็นแฟนคลับของกีฬานั้นๆกันนะครับผม ก็เบสบอลนะครับถ้าจะให้พูดกันง่ายๆว่ากีฬาเบสบอลคืออะไรนะครับผมก็ลองนึกภาพตามนะเป็น การ์ตูนเรื่องโดเรมอนก็ได้ที่ไจแอนท์ชอบชวนโนบิตะไปตีครับผมตามสวนสาธารณะหรือว่าตาม ริมแม่น้ำอะไรเงี้ยนะครับที่มีการแข่งขันกัน ซึ่งการ์ตูนที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องของเบสบอลเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมทำให้เราเรียนรู้กีฬาเกมกีฬาชนิดนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นตัวอย่างของแอนิเมชันหรือว่าการ์ตูนนะครับผมที่ทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับกีฬาเบสบอลหรือกีฬาชนิดนี้ได้มากขึ้นนะครับผม มีเยอะมากๆนะครับ แสดงว่ามีความฮอตฮิตสุดๆเลย แต่ว่า Batting Center นะครับ ไม่มีคนขว้างให้เรา มันจะเป็นเครื่องจักรยิงมาให้เราใช่ไหมครับในการ์ตูนต่างๆ ก็มีให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยล่ะ ใครที่มาญี่ปุ่นเนี่ยแล้วเป็นคนชอบอนิเมะหรือว่าเป็นคนชอบกีฬาแล้วเนี่ยผมว่ามันพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับผมที่จะมาลองตีกันดูสักครั้งหนึ่ง ผมรู้สึกว่าที่เมืองไทยก็มีอยู่ที่หนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่แถวๆสุขุมวิท แต่ว่าที่เมืองไทยผมไม่เคยไปลองนะครับผมถ้าให้พูดว่ากีฬาเบสบอลนะครับ มันจะเป็นกีฬาประเภทยังไง ก็อธิบายการเล่นของมันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็จะแบ่งเป็นฝั่งรุกแล้วก็ฝั่งรับนะครับ ฝั่งรุกนะครับก็จะใส่หมวกกันน็อกแล้วก็จะถือไม้ออกมาตีนะครับผม ส่วนฝั่งรับก็จะใส่ถุงมือนะครับผม แล้วก็ออกมาขว้างแล้วก็ออกมารับนะครับ จะไปอยู่ตามสนามเต็มไปหมดเลยยืนรอบสนามนะครับ ส่วนคนตีเนี่ยก็จะมีแค่บริเวณที่เป็นจุดตีกับจุดที่ตีได้แล้ว แล้วไปอยู่ตามเบสนะครับ ถ้ายากไปขอโทษนะครับ เอาเป็นว่ารอบนี้ Batting Center นะครับ เป็นการที่เราไปตีอย่างเดียวถือไม้ตีอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไร เครื่องจักรขว้างมาให้เราเราตีอย่างเดียว เราสนุกแค่ตรงนั้นก็พอ <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้ทำในส่วนของอธิบายกติกาลึกๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะลองทำดูอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับถ้าทุกคนอยากจะรู้จักกีฬาชนิดนี้มากขึ้นนะครับผมซึ่งนะครับผม Batting Center เราจะเป็นคนตีอย่างเดียวถูกต้องไหมครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะทำให้เราสามารถที่จะตีมันได้อย่างแม่นยำแล้วตีได้อย่างสนุกและเล่นกับมันได้อย่างสนุกสนานนะครับผมเทคนิคอันดับแรกนะครับที่ผมใช้ก็คือ <laughs> แต่จะขอบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้เป็นคนเก่งขนาดนั้นนะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแบบโหเล่นเบสบอลแบบมานานมากจนมีฟอร์มที่เก๋ไก๋สไลเดอร์ไม่ใช่นะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะครับ ผมก็เรียนรู้จากการ ดู คนอื่นเล่นมาก่อนนะครับผมก็ให้ลอง search เลยครับ อันดับแรกให้ลอง search เข้าไปใน YouTube หรือว่า search engine อะไรก็ได้นะครับผมที่คุณถนัดนะครับ แล้วก็ search คำว่า batting form นะครับผมแต่ถ้าเกิดผมเนี่ยผม search เป็นภาษาญี่ปุ่นครับ search คำว่า batting form นะครับผมก็ batting form นี่นะครับก็จะขึ้นฟอร์มของนักกีฬาดังๆ หลายๆ คนเลยนะครับ ว่านักกีฬาหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาจะมีฟอร์มในการตียังไง ไม่ใช่ว่าทุกคนจะตีเหมือนกันถูกต้องไหมครับท่าในการตีไม่ใช่เหมือนกันทุกคนใช่ไหมครับ อย่างถ้ายกตัวอย่างท่าชูตบาสแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับท่าเตะท่าทำประตูของแต่ละท่านแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเบสบอลกีฬาชนิดนี้การตีของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเช่นกันครับผมเทคนิคง่ายๆเลยครับ search เลย ถ้าอย่างผมเนี่ยจะ search เข้าไปใน YouTube นะครับ search คำว่า batting form เลยนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีฟอร์มของหลายๆคนนะครับผมโผล่มาให้เราดูมากมายเลยนะครับ เราก็เลือกสักฟอร์มหนึ่งที่เราชอบมากๆนะครับ แล้วเราก็ลองทำตามเขาดู <laughs> นะครับผมลองทำตามเขาดู
ライトへ。
ซึ่งท่าตีของผมนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอยากลองฝึกอยากลองรื้อฟื้นกันก่อนนะครับ ว่าตอนเด็กๆ เราตีท่าไหนนะครับผมยังไงซะเดี๋ยวผมก็จะไปลองตีกันดูนะครับ ว่าร่างกายตอนนี้ของผมเนี่ยมันไหวไหมนะครับผมโอเค แฮ่เราก็ถึง Batting Center นะครับผมแหมเห็นหน้าตาตัวการ์ตูนนะครับผมถือไม้เบสบอลอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่า Batting Center อย่างนี้นะ รับรองมาไม่พลาดนะครับผม รับรองสนุกแน่นอนนะครับผม โอเคมาอยู่ข้างในนะครับ ข้างในก็เดี๋ยวพาทัวร์นิดๆหน่อยๆนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้ใส่การ์ดนะครับผม ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ให้เรามายืนตีนะครับผมนะครับ แล้วก็ไม้ก็มีเตรียมให้เราแบบสั้นกับแบบยาวนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ เป็นการมาไม่ได้ตีมาประมาณ 10 ปีแล้วครับ ตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะครับผมตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ประถมที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมยืดเส้นยืดสายกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแย่เอา เมื่อกี้เล่นไปที่ 80 กิโลเมตร นะครับผม ก็ ยังจับแทบไม่ค่อยทันเลยนะครับเดี๋ยวก็ลองดูดิ ลองท้าทายความสามารถตัวเอง ลองดูเล่นที่ 100 กิโลเมตรนะครับผม จะรอดไม่รอดวะ นี่คือมีแต่ลูกตรงนะ เนี่ย ตรงนี้มันจะเขียนว่า สโตเลโตนะครับ สโตเลโตก็คือ มีแต่ลูกตรงอย่างเดียวนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ลูกตรงอย่างเดียวนะครับ จริงๆมันจะมีลูกแบบที่มัน moving ได้นะครับผม เช่น cut ball slide ball curve ball อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นอีก rank หนึ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับผม ก็จะเป็นเครื่องที่มีความสามารถมากกว่านี้นะครับ ที่สามารถ control ให้ลูกมันขยับเขยื้อนได้นะ ให้มันสมจริงเหมือนคนปาจริงๆก็มีนะครับผม แต่ว่าขอเอาแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไปลองเกมสุดท้ายกันครับผม จะพยายามตีให้แบบโดนๆเลยโฮมรันสักลูกหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ไม่กระจอกอย่างที่คิดเลยนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายน้อยอย่างผมนะ ขอเตือนคำแรกครับ ยืดเส้นยืดสายก่อน <laughs> ยืดร่างกายให้พร้อมก่อน โดยเฉพาะช่วงไหล่ช่วงเอว คอกับข้อมือนะครับ ยืดให้ดีก่อน ก่อนจะเล่นนะครับ ไปตึงๆแล้วเล่นเลยเนี่ยผมว่าทรมานมากๆเลยนะครับเจ็บมากๆเลยโดยเฉพาะคนแก่ๆกับผมนะครับผมก็ทำให้เราหวนคิดถึงวัยเด็กของเรานะครับผมที่เราเล่นกับเพื่อนๆตามสวนสาธารณะนะครับผมฟอร์มที่ไปตีมาวันนี้นะครับยังไม่ได้ลอกเลียนแบบฟอร์มของใครเลยนะครับก็ลองนึกภาพว่าตอนเด็กๆเราตียังไงตีให้เป็นธรรมชาติตีด้วยความสนุกอย่างเดียวของเราเฉยๆเนี่ยก็ออกมาค่อนข้าง ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับผมก็เป็นซีรีส์แรกแล้วกัน EP แรกแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะทำวิวัฒนาการของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเทคนิคมันยากมากเลยนะ พอฟอร์มมันได้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ปัจจัยแค่ตรงนั้นนะครับ คือความเร็วของลูกเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะกะเวลาว่าลูกนั้นน่ะจะมาถึงใกล้ตัวเราและถึงไม้เราเนี่ยประมาณไหนนะครับ ไม่ใช่เรามัวแต่ห่วงฟอร์มของเราห่วงท่าตีของเราจนเราไม่ได้ตีมันนะครับผมก็หลักๆแล้วผมว่าความยากที่สุดของการเล่น Batting Center เนี่ยก็คือการกะเวลายังไงให้มันตีโดนนะครับนี่แค่ลูกตรงนะไม่อยากนึกเลยว่าถ้าเกิดมีลูก curve ลูก slice ลูก float รับมือกับมันยังไง นึกไม่ออกเลยจริงๆนะครับผมสิ่งที่ยากที่สุดครับก็บอกไปแล้วนะครับเรื่องเวลาเรื่องกะระยะเวลานะครับผมก็นับให้ดีก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับก็จะลองเลียนแบบฟอร์มของชาวบ้านดูบ้างนะครับผมก็อย่างยกตัวอย่างนักกีฬาที่ผมชื่นชอบคนหนึ่งเลยนะครับก็คือโอทานิโชเฮนะครับผมก็เป็นนักกีฬาเบสบอลคนหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ไปสู่เวทีโลกแล้วนะครับผมก็คือไปอยู่เมเจอร์ลีกของอเมริกาแล้วนะครับจากลีกญี่ปุ่นย้ายไปอยู่ลีกอเมริกาแล้วนะครับอายุไล่ๆกับผมนะครับแล้วก็เป็นซุปเปอร์สตาร์เลยนะครับผมซึ่งก็เป็น เป็นคนหนึ่งที่ให้แรงบันดาลใจผมได้ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเขาก็เติบโตจากการเล่นกีฬานะครับผม ผมก็จะพยายามลอกเลียนแบบฟอร์มของเขาแล้วเดี๋ยว EP 2 ลองดูดิฟอร์มของเขาจะทำให้ผมตีได้ดีขึ้นกว่านี้ไหมนะครับผม <laughs> นะครับก็คนที่มาญี่ปุ่นนะครับพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะผมว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการมาเที่ยวญี่ปุ่นเลยล่ะกับการที่มา Batting Center นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโอตาคุสายการ์ตูนแนวกีฬานะครับผมถ้าอย่างการ์ตูนแนวกีฬามันก็มีเยอะใช่ไหมครับอย่างว่ายน้ำหรือว่าจะเป็นวอลเลย์บอล นะครับผมหรือว่าจะเป็นฟุตบอล ก็มีนะครับเป็นการ์ตูนหลากหลายเลยนะครับปั่นจักรยานยังมีเลยนะครับผมปั่นจักรยานนี่แหละอนิเมะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องกีฬาหลากหลายนะครับโดยเฉพาะเบสบอลเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเกือบแอนิเมชันเกือบหลายๆเรื่องเลยนะที่เอา topic เรื่องของการเล่นเบสบอลเนี่ยมานะครับเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ฮอตฮิตนะครับผมมากๆเลยตั้งแต่เด็กน้อยๆเลยนะครับไปจนถึงคนที่แก่ๆเลยนะครับเขาก็ดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวยังไงซะก็ดูการเปลี่ยนแปลงของผมด้วยแล้วกันสำหรับรอบหน้านะครับผมว่าการเปลี่ยนแปลงในการเล่นของผมมันจะดีขึ้นไหมนะครับผมก็โอเคในรอบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผม